สวัสดีครับ มาวันนี้บ่าวเปียกสิพา เราเบ็ดนะครับ ผมเราเบ็ดปลาเนาะสถานเบ็ดไส้ครับพี่น้อง อ่ะเริ่มมาเลยครับ หนานี่หนาฝนเนาะครับผม ฝนก็มาเต็มที่แล้วปลาก็เริ่มใหญ่แล้วครับผมปลา ปลาไม้มันก็เริ่มก็กำลังงามแล้วนะครับผมเท้าๆเนาะเตรียมเบ็ดไว้พี่น้อง เดี๋ยวเราไว้เนาะครับ <coughs> โอ้กล่องก็สั้นๆน้อยนะครับผมเพราะว่ามันล่ม พี่น้องบางท่านกับเพิ่นก็ใส่ไปแล้วเนาะครับผม แต่ว่าผมก็หัวจะเตรียมเบ็ดเนาะ <laughs> บางท่านเพิ่นก็ใส่ไปแล้วครับ มีเวลาก็นั่งเหลาไว้แล้วครับผม นี่แหละครับ เหลาสีอ่อนๆจังน้อยนะครับผม มันอ่อนๆจังน้อยเนาะครับ ใส่ปอกมือพี่น้อง เอา ทอ ทอน้ำครับสายยาง ใส่ปอกนะครับ กันติวไม้บาดนะครับผม เบ็ดก็บ่ได้เหลาเหลาไอ้นี่หรอกครับ บ่ได้เอาขั้นยาวเนาะ ก็น่าสิประมาณแปดสิบ ความยาวอยู่ประมาณแปดสิบครับ บ่ได้เอาถึงเบ็ดครับพี่น้อง บ่ได้เอาถึงเบ็ด เพราะว่า
สิบ่
พื้นที่
มันบ่ได้ปลูก
พื้นที่ที่ใส่มันก็บ่ได้ไอ้
ดินเขาเจ้าดี
แบบว่าไอ้นี่ พื้นที่ที่ใส่ก็บ่ได้ไอ้
เขาข้อยปลูกไปมันก็
เป็นป่าหลายเนาะ
เป็นใบมัน
ว่ามันก็น่าสิ ใส่ได้อยู่ครับ นี่ครับผม สีอ่อนจังน้อยครับ เดี๋ยวปลายอีกจังน้อยท่านได้อ่อนครับ แข็งหลายติดปลาแล้วมันดีดพี่น้องบางคนว่าเพิ่นว่าก็เอาแข็งก็ดีขึ้นว่าซั่นแต่ว่าผมผมบ่มักครับ เอาแบบอ่อนๆเนาะ สีอ่อนจังน้อยครับผม โอ้ปานเหลาวาวพี่น้องนี่ <laughs> นี่แหละครับ อ่ะพาเราเบ็ดเนาะครับทีมนี้เดี๋ยว คลิปหน้าดิไม่อยากให้เบิ้งเนาะครับผม อยากให้เบิ้งเดี๋ยวไปใส่ให้เบิ้งเนาะครับ อ่ะคลิปนี้ซ้ำนี้เนาะครับผมสวัสดีครับ